คนชอบเครื่องประดับแต่ต้องต้องเป็นภาพที่ชัดนะ เพราะภาพสภาพดีๆชัดๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ยุโรปภาพถ่ายเก่าเนี่ยจริงๆเมื่อกี้ก็พูดถูกว่ามันมีเสน่ห์คือภาพภาพหนึ่งเนี่ยมันมันบอกเรื่องราวได้ได้มากมาย
อืม
นะแล้วแต่เราจะไปโฟกัสตรงไหนบางทีแบบภาพคนเงี้ย เรามองสีหน้าคนเรามอง background ข้างหลังเรามองเครื่องแต่งกายคือคือมันสะท้อนอะไรได้หลายอย่าง นะบางคนชอบเรื่องผ้า
อืม
นะเขาก็มองเครื่องแต่งกายว่าสมัยก่อนแต่งแต่งกายกันยังไงบางคนชอบเครื่องประดับแต่ต้องต้องเป็นภาพที่ชัดนะ เพราะภาพสภาพดีๆชัดๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ยุโรป
อ้าว
นะเพราะว่า คือภาพที่อยู่ในบ้านเรามาเป็นร้อยกว่าปีเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเขาเรียกอะไรลาจะเอาไปกินก็หมด
อ๋อคือมันบ้านเรานี่เหมือนกับมีศัตรูของภาพถ่ายเก่า
อ่า ใช่ศัตรูของภาพถ่ายเก่าแล้วก็เอกสารโบราณเนี่ยบ้านเราเนี่ยคือมันไม่เหมาะเลยนะฮะทั้งเรื่องเรื่องแสงแดดก็ตามหรือเรื่องความชื้น
เยอะมาก อ่า
อุณหภูมิก็แล้วแต่อ่าความชื้นจริงๆในการเก็บภาพถ่ายเนี่ยต้องไม่เกิน
อุณหภูมิ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เราก็รู้อยู่บ้านเรา
โอ้โหฝนตก
ขึ้นไปนู่นเลย นะเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์อุณหภูมิจริงๆพูดไปแล้วคล้ายๆไวน์เลยภาพถ่ายคือ
ฮะ
คือเขามีอุณหภูมิของเขา
เราเห็นภาพถ่ายเก่ารัชกาลที่ห้าประมูลกันต่างประเทศก็
ฮะ อ่าประมูลกันต่างประเทศก็ก็ราคาแพงคือคือเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกเรามันมันมันแคบลงอ่ะทางมันมีการสื่อสารทางด้านอินเทอร์เน็ตเรื่องอะไรของของถูกเนี่ยหายากของถูกและดีหายากฝรั่งรู้หมดนะว่าคนไทยเล่น
เป็นล้านนะ
ของอะไรบ้าง
โอ้โห
อ่าเพราะว่าอย่างอย่างจริงๆแล้วเนี่ย ชาวยุโรปชาวต่างต่างชาติเนี่ยเขาจะเล่นภาพของประเทศไทยเนี่ยแต่จะเล่นภาพวิวซะมากกว่าหรือไม่ก็เป็นภาพชาวบ้าน
อืม
แต่เขารู้ว่ารสนิยมคนไทยเนี่ยชอบเอ่อเก็บสะสมหรือว่าบูชาภาพของเจ้านายพระมหากษัตริย์อ่าก็จะมีราคาสูง
อืม เจ้านาย อ่า
ขึ้น